วันหนึ่งเกิดทะเลาะกันนะทะเลาะกันแบบรุนแรงมาก แล้ว โรบินฮูดเนี่ยก็ถูกจับนะคะเพราะว่าคนที่ เป็นเพื่อนเนี่ยแจ้งจับในข้อหาพยายามฆ่านะคะ เขาก็จะมีสองกรณีคือ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับป้าแก้วใน channel กว่าจะได้เป็นเมียฝรั่งนะคะ วันนี้ ไปฟังคลิปหนึ่งมานะคะ เป็นเรื่องราวของคนไทยที่ไปอาศัยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วทีนี้ เขาโดดวีซ่านะคะ หรือที่ในอเมริกาเขาเรียกว่าโรบินฮูดนะคะ คือเรื่องของเรื่องก็คือหลังจากที่เขา อยู่แบบโรบินฮูดมานานนะคะ ก็มีเพื่อนรู้จักเพื่อนรู้จักอะไรก็ อยากเปิด อยากมีกิจการเป็นของตัวเองนะคะ ก็เลย มีเพื่อนคนหนึ่ง ก็เลยร่วมหุ้นกันนะคะ ร่วมหุ้นกันเพื่อที่จะเปิดร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารไทย แต่ เขาเป็นโรบินฮูดซึ่งเหมือนไม่มีตัวตนนะ ไม่มีเอกสารไม่มีหลักฐานอะไร ก็ จะใส่ชื่อไม่ได้ ก็เลยใส่ชื่อเพื่อนนะคะ ใส่ชื่อเพื่อนไป ว่าเป็นเจ้าของร้าน แต่ก็คือ ทำกิจการกิจการร่วมกันนะ ผลกำไรก็แบ่งกันคนละครึ่ง ทีนี้พอหลังจาก ทำ ไปทำมานะคะ เจ้าของร้านเนี่ยก็ ก็ให้ คือในร้านเนี่ยก็จะมีแค่สองคนนะคะ คือ ตัวคนที่เป็นโรบินฮูดเนี่ยก็ ทำงานในครัวนะคะ คือ เป็นเชฟว่างั้นเถอะ แล้วก็ เพื่อนอีกคนหนึ่งก็อยู่หน้าร้านเพื่อต้อนรับแล้วก็เสิร์ฟนะคะ แล้วทีนี้เมื่อกิจการดีขึ้นมา เขาก็เลยคนคนที่เป็น เป็นเพื่อนนะคะ คือเขาเขามี citizen เขาเป็นพลเมืองของอเมริกันแล้ว ทีนี้เขาก็เลยให้หลานนะคะมา มาให้ โรบินฮูดเนี่ยฝึกงานในครัวให้นะคะ มาเป็นลูกมือมาเป็นอะไรในครัว แล้ว เขาก็ train ทุกอย่างนะคะโรบินฮูดก็ train ทุกอย่างจนจนสามารถทำแทนได้นะคะ แล้วมีอยู่วันหนึ่งเกิดทะเลาะกันนะทะเลาะกันแบบรุนแรงมาก แล้ว โรบินฮูดเนี่ยก็ถูกจับนะคะ เพราะว่าคนที่ เป็นเพื่อนเนี่ยแจ้งจับในข้อหาพยายามฆ่านะคะ หลังจากที่โดนจับไป เกิดอะไรขึ้นนะคะ คือตอนนี้อยู่ในขบวนการของของศาลนะคะ ที่เขาก็ยังคงติดคุกอยู่ เขาก็จะมีสองกรณี คือหนึ่งกรณีที่เป็นคดีความกับเพื่อนนะคะ อีกสองก็คืออีกคดีหนึ่ง คือเขาจะต้องถูกเนรเทศกลับประเทศไทยนะคะ หลังจากที่ที่คดีแรกจบสิ้นไปนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในขบวนการอยู่ เรื่องนี้มันเป็นอุทาหรณ์อย่างดีเลยนะคะนะว่า ในการที่จะร่วมหุ้นร่วมทุนกับใครก็ตามนะคะ โดยที่เราไม่มีสิทธิ์ไม่มีอะไรในในการเป็นตัวตนมีตัวตนเป็นชื่อมีชื่อเป็นเจ้าของร้านหรือเป็นหุ้นส่วนหรืออะไรก็ตามอย่าไปทำเพราะอะไร เพราะว่าเงินเนี่ย มันคมนะมันคมมากมันมันสามารถบาด ตัดขาดญาติพี่น้องได้นะคะก็ ฟังในข่าวก็เห็นมาเยอะแล้วนะคะว่าเงินสามารถ ตัดพี่ตัดน้องฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้นะคะ ตัดเพื่อนตัดอะไร ดังนั้นแล้วเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์อย่างดีเลยนะคะ ไปฟังมาแล้วก็อืม น่าสงสารเนาะ คนเรา ก็ รู้หน้าไม่รู้ใจนะคะต่อให้สนิทกันขนาดไหนรักกันแค่ไหนไว้เนื้อเชื่อใจกันแค่ไหน ในที่สุด ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นะคะ ร้านก็เป็นของเขาแบบเต็มตัวนะคะเขาก็บริหารจัดการเขา ยึดเงินของเราได้นะคะเงินที่ลงทุนไปไม่ใช่น้อยๆนะคะเขาก็ สบายเฮไปนะคะ มันเป็นอะไรที่เศร้ามากนะคะที่คนไทย ทำร้ายกันเองนะคะ มาอยู่ต่างประเทศมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองแล้วก็ยังมาทำร้ายกันเองแต่ก็ยังว่าล่ะ เอ่อเราก็เห็นเห็นนะคะว่าคนไทยโกงคนไทยด้วยกันในต่างแดนอย่าง โกงหุ้นนะไม่ใช่โกง <coughs> แชร์นะคะหลอกโกงแชร์หลอก เอ่อโอนเงินกันบางทีก็มีแม่ค้าออนไลน์อันนี้ป้าแก้วก็ไม่ได้ไม่ได้ว่า ทุกคนนะคะบางคนที่ที่นิสัยไม่ดีนะคะ ก็จะขายของแรกๆขายดีหลังๆมาก็เป็นเริ่มโกงนะคะเมื่อเร็วๆนี้ที่ป้าแก้วดูใน ในเฟซ ของ Facebook นะคะก็จะมี เอามาโพสต์มีเพื่อนใน Facebook ป้าแก้วเอามาโพสต์ว่า คือเขาสั่ง สั่ง อาหารทะเลอาหารแห้งพวกเป็นของแห้งนะคะแล้วโอนเงินให้เขาเรียบร้อยแล้วแม่ค้าก็ผัดวันประกันพรุ่งนะคะว่าส่งจะส่งให้อย่างนั้นอย่างนี้ซึ่ง ผ่านไปเป็นเดือนนะคะ เงินก็เอาให้แล้ว เงินก็โอนให้แล้ว แต่ของยังมาไม่ถึง เฮ้ย ไปจับอยู่เหรอ <laughs> นึกคำคำในใจ เฮ้ย ไปจับกุ้งจับปลาจับกุ้งหมึก หอยกันอยู่เหรอ อะไรแบบเนี้ยนะ นี่ก็เป็น คนไทยโกงคนไทยด้วยกันเองนะคะ แล้วก็ อย่างที่ป้าแก้วเคยเอามาเล่านะคะว่าคนไทยโกงแชร์กันเยอะนะคะแล้วก็ มีการ เข้าหุ้นกันหรือไปยืมเงินเพื่อนนะ อย่างมาดามนะมาดามท่านหนึ่ง ไป ยืมเงินเพื่อนเพื่อที่จะมาหรือไม่ก็คือมาหลอกเพื่อนนะว่า เอาเงินมา ให้เขายืมแล้วเขาก็จะไปปล่อยดอกปล่อยกู้หรือไม่ก็คือ รับแลกเงินเพื่อที่จะโอนให้คนไทยด้วยกันในในประเทศที่อยู่นะคะโอนไปให้ญาติพี่น้องอยู่ที่เมืองไทย นะคะแรกๆกิจการก็โอเคนะคะก็ได้เงินคืนดีหลังๆมา เฮ้ย เงินชักจะเข้ายากนะคะเงินออกง่ายแต่เวลาได้คืนได้คืนยากนะคะได้คืนแบบกระปิดกระปอยนะคะเหมือนเป็นเมน เป็นเมนแบบกระปิดกระปอยนะคะจะหายจะมา <laughs> นะคะ นี่ก็เป็นคนไทยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่เมืองไทยหรืออยู่ต่างประเทศ มันก็หลอกกันเองนะคะ คนเราเนี่ยเราน่ากลัวยิ่งกว่าผีอีก ผีมันก็ อาจจะใครที่ไม่เคยเจอก็จะจินตนาการนะคะเอ่อแล้วก็หลอกตัวเองหลอนตัวเองว่าเฮ้ยมันมีผีนะในที่มืดๆเนี่ยมันต้องมีผีนะมันต้องมีซึ่งก็ไม่รู้ว่าตัวตนหน้าตาของผีเป็นยังไงนอกจากดูจากหนังในหนังนะ <laughs> ในหนังที่ ผีอียิปต์นะคะหรือผีอะไรที่ไปแอบในโอ่งนะคะที่เราไปแอบในโอ่งแล้วผีก็มุดขึ้นมุดลงตามนะคะ ผีมันเป็นแค่จินตนาการ แต่คนเนี่ยหลอกกันเองน่ากลัวน่ากลัวมากนะคะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยการราชนีนะคะเดี๋ยวจะ <coughs> ดื่มกาแฟแล้วก็ จะทาน อ่า เขาเรียกอะไรวะ หม้อแกงนะคะหม้อแกงเผือกที่ทำเอง แล้วก็จะไปทำงานนะคะวันนี้วันจันทร์รถน่าจะติดเดี๋ยวจะออกเช้าหน่อย เพราะว่าวันจันทร์กับวันศุกร์รถจะติดมากแล้ววันนี้อากาศสององศานะคะสององศาเซลเซียสแล้วก็ข้างนอกหมอกลงจัดมากหนามากนะคะป้าแก้วเปิด หน้าต่างออกไปดูคือมันมืดแล้วก็หมอกลงมองไม่เห็นเลยทัศนียภาพนะคะปกติก็จะเห็น แต่วันนี้ไม่เห็นอะไรเลยนะคะหมอกลงจัดแล้วก็หนาวตื่นขึ้นมาก็โคตรหนาวเลยเว้ยเฮ้ยทำไมหนาวแบบนี้นะคะรีบ ไปเปิดฮีเตอร์เลย อ่ะค่ะไปแล้วไปแล้วจริงๆ <laughs> เมาหอยหอยสัง สวัสดีค่ะ